เอาเลยฮะก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FANJA ด้วยนะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาดูสกิลของสกายเลอร์นะครับผมพ่อหนุ่มนักล่อ ice wall นะพ่อหนุ่มนักทำลาย ice wall เนี่ยผมหลังจากที่มีการอัปเดตล่าสุดนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูสกิลกันหน่อยนะฮะสกิลเนี่ยปลดปล่อยคลื่นเสียงออกไปด้านหน้า100 เมตรเนี่ยผมก็คือการยิงลูกไฟลูกระเบิดสีแดงๆเนี่ยออกไปเหมือนเดิมนะครับผมแต่จากปกติเนี่ยเราสามารถทำลาย ice wall ได้ 4-5 อันเลยนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยผมลองเอาไปยิงแล้วเนี่ยมันทำลาย ice wall ได้แค่อันเดียวนะครับผมส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะทำงานเป็นแบบระเบิดทำลาย ice wall ระเบิดละลาย ice wall มันทำงานแบบนั้นเลยนะครับผมจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยเรามีของใหม่มาให้สุ่มกันอีกแล้วนะครับผมพี่ก็เตรียมเพชรมาเรียบร้อยแล้วนะครับแบบว่าตึงจัดเลยนะฮะตอนแรกเหลือ9เพชรพี่ก็สุ่มไปทีนึงนะครับผมแล้วก็ได้อาหารหมาไปแหลกกันก่อนเลยนะครับอันนี้เนี่ย29เพชรกดไปเลย ไม่รีรอ
Wow.
มันตึงไงรหัสผมมันตึงจัดบอกเลยมันตึงถ้าเปิดตัว29เพชรนะครับนอนๆคิดดูเอากันดูดิ ออกเลยทีเดียวมาเลย รหัสผมมันแบบผมบอกให้ GM ไปล็อกรหัสผมไว้ไง <laughs> หยอกเล่นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูท่าเปิดตัวแบบชัดๆกันหน่อยนะครับนี่พุ่งขึ้นมาแล้วก็กระโดดขี่หลังปลาดุกสีส้มไม่ใช่ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟนะครับผมไม่ใช่ปลาดุกนะ อ่ะเดี๋ยวเราอุ๊ย นี่มัน อะไรกันเนี่ยอ๋อเอาไว้ขี่ตอนลงเครื่องใช่ไหมโอเคงั้นก็เหมาตู้ไปเลยแล้วกันนะครับผมดูดิว่าจะได้เหมาตู้หรือเปล่าเนี่ยกดไปเลย เหมาก็เหมาครับงานนี้ยินดียอมเสีย เรียบร้อยฮะเหมาตู้อีกแล้ว <laughs> แค่พูดประชดไปงั้นแหละไม่อยากเหมาหรอกนะครับแต่ก็เหมามาแล้วแหละไปดูในเกมกันดีกว่านะครับผมไปดูสกิลของสกายเลอร์กันนะครับผมหลังจากที่มีการอัปเดตมาเนี่ยผู้เล่นเนี่ยพากันเลิกใช้เยอะมากๆเลยนะครับผมเพราะอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยฮะ
พาลง พาลงวะ
มาถึงเพื่อนก็โวยวายก่อนเลย <laughs> เรานี่แหละพาลงวงฟ้าเอง ที่นี่บ้านเกิดเมืองนอนของเราเลยนะเนี่ย ขอปืนดีๆสักกระบอก ว้าวันนี้เราเป็นผู้พันแซนเดอร์นะครับผมนี่ชุดขาวมาเลยหัวงอกมาแต่ไกลเลยเออไม่ใช่อันนี้เป็นการย้อมสีผมนะครับไม่ใช่หัวงอกนะฮะ นี่เฮ้ยจะ ล้ม ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง อยู่ขอบวง ยิงกันอยู่เนี่ยครับ แต่แป๊บหนึ่งนะเกือบตายเหมือนกันนะเมื่อกี้ดีนะเก็บปืนทันนะครับ สกิลสกายเลอร์เนี่ยนะครับปกติเนี่ยผมเห็นคนใช้เยอะมากๆเลยนะครับไปลง map ไหนเนี่ยเจอบ่อยมากอุ้ยด้านหน้าฮะ มาซื้อ KFC เหรอพ่อหนุ่ม อยากมากินไก่ใช่ไหมนี่นี่นี่เอาไปก่อนเลย กินไก่ไม่จ่ายตังค์ก็ตุยไปก่อน ตอนนี้ในโดรนมี1คนนะครับ เดี๋ยวเราไปเคลียร์ก่อนเนี่ย ขออนุญาตเคลียร์วงฟ้า เคลียร์สักทีขออีกเม็ด อีกเม็ด อีกเม็ด อีกเม็ดหนึ่งแตกไปเลยครับ กราบเรียนคุณลูกค้า ขณะนี้ทางร้านเราได้มีการจำหน่ายไก่งวง ไก่แจ้ หลวงไก่ อันนั้นไม่เกี่ยวคนละไก่ มาเดี๋ยวเราตั้ง ice wall 2อันนะครับผม ตึ๊บ อีกทีหนึ่งตึ๊บ เน็ตผม ping นิดนึงนะ <laughs> ไม่นิดนึงอะตั้ง ice wall ตั้งนานแล้วเพิ่งจะขึ้นไปเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับผมว่ามันจะทะลุได้เหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่านี่ครับผมตั้งไว้2อันนะดูนะ จึง เห็นไหมครับ มันทำได้แค่อันเดียว มันพังไปอันเดียวเองครับคุณผู้ชม แล้วไอ้ที่เป็นวงกลมสีแดงๆเนี่ย ก็คือมันแบบมันทำงานเหมือนระเบิดละลาย ice wall เลยนะครับ ถ้า ice wall เราอยู่เป็นกระจุกเนี่ย มันจะพังให้หมดเลยนะครับ แต่ว่ามันไม่สามารถทะลุ2อันได้นะครับผม ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมันทะลุ 4-5 อันได้เลยนะครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยมันเวลาที่เราตั้ง ice wall เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันจะฮิวเลือดให้เราด้วยใช่ไหมเลือดก็จะเด้งใช่ไหมแต่ตอนนี้เนี่ยเลือดไม่เด้งแล้วนะ มีแค่ความสามารถแค่นี้แหละทำลาย ice wall ยิงทะลุได้1อัน แล้วก็ทำงานเป็นวงกลม ผมก็เลยคิดว่าถ้ามันทำงานแบบนี้ผมไปใช้ระเบิดละลาย ice wall ยังจะดีกว่าไหมอ่ะไปใช้ skill ใช้ของตัวอื่นดีกว่า เพราะว่า skill นี้เนี่ยมันทำงานอย่างกับระเบิดละลาย ice wall เลย ใครที่แบบเคยใช้ skill สกายเลอร์ตอนนี้เปลี่ยนไปใช้ skill อื่นเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม หรือว่าใครที่ยังใช้ skill สกายเลอร์อยู่เนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ เอ้ยพี่มันยังดีอยู่นะ มันยังอย่างงู้นอย่างนี้นะครับผมก็สามารถแชร์กันได้นะฮะ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าผมเลิกใช้ไปเลยดีกว่า skill ตัวนี้นะ แล้วก็ไปใช้ระเบิดละลาย ice wall แทนนะครับผม แล้วก็เอา skill การขว้างระเบิดไกลๆเนี่ยมาแทนก็ได้นะครับผม skill ขว้างระเบิดนะครับผมจำไม่ได้ว่าเป็น skill ของสัตว์เลี้ยงตัวไหนนะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผม โอ๊ย ไปอยู่ทำอะไรข้างบน ไปอยู่ทำอะไรข้างบน ล้มไปดิ ข้างหน้ามีคนชุบกันฮะ เดี๋ยวเราไปดูหน่อยแล้วกันนะ อย่าให้มันชุบเสร็จ อย่าให้มันชุบเสร็จ ผมเห็นคนชุบกันทีไรนี่ผมอดใจไม่ไหวเลย ชอบวิ่งเข้าหาอย่างกับ แมงเม่าบินเข้ากองไฟขอเม็ดนึง อุ้ยไม่ได้ ตั้ง ice wall หน่อยพ่อหนุ่ม นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะทำการใช้ skill เห็นไหมครับทุกคนมันจะเป็นโดมแดงๆเนี่ยผมเหมือนระเบิดละลาย ice wall เลยนะครับ แต่เหมือนมันจะอยู่แค่แป๊บเดียวเองนะครับ ผมมันดีดไปแล้ว มันดีดหนีมันดีดหนี มันดีดหูมันดีดหู อย่าผวนนะฮะ พูดอย่างนี้ก็ผวนกันเป็นแถวเลยดิอย่าผวนนะครับผมรู้ว่าคุณผู้ชมกำลังผวนอยู่แน่ๆเอ้าพ่อหนุ่มจะหนีไปไหนล่ะลุงเอา KFC มาฝากกับลูกนี่แน่นี่แน่จะหนีลุงไปไหน ก็หัวไม่ขึ้นอัดตัวเลยแล้วกันอัดตัวไปก่อนกระโดดหนึ่งทีเพื่ออะไร ยิงนี่ไม่หนีไม่หนีจะวิ่งมาชุบเพื่อนก็ตายเลย ลุงอุตส่าห์ใจดีเอา KFC มาว่าจะเอาใครยิงลุงใครยิงลุง ทำอะไรไม่เกรงใจสูทขาวลุงเลยโอ้ยอยู่ไหนวะเนี่ยเกือบตาย อ้าวเห็นแล้วอยู่กองฟางครับคุณผู้ชม เราจะวิ่งไปซาร์จเพื่อนเรา เราไปช่วยเขาดีไหมเนี่ยโอ้เขาอยู่กันตั้ง3คนน่าจะไหวอยู่นะไม่เป็นไรหรอกมั้งน่าจะไหวอยู่แหละ3คนน่ะผมอยู่คนเดียวมาช่วยผมดีกว่าไหม <laughs> เฮ้ย มาดิขออีกทีเอ้ยลูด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 เสาลูดเสาเอาไปต่อไปต่อ เอาเลยครับผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะผม skill เนี่ยผมเลิกใช้ไปแล้วนะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับการอัปเดตมาครั้งนี้นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์แชร์กันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะครับ See you again to next time ครับอย่าลืมกินข้าวกินปลากันด้วยนะครับจุ๊บๆ
Yes, I out of eyes tryna put me on a t-shirt. Shorty want me so bad, do your knees hurt? Yeah, I'm counting paper guap in my Beamer, in my Beamer, yeah. If you want one, then you coming with a paper. I ain't texting shorty back, see you later. Yeah, you catch me on that gas, I'm a racer, I'm a racer.